บอยบอยเกี่ยวจักปีสัมตูหายนะเจ็ดสิบไปแหละเจ็ดสิบไปเจ็ดสิบไปก็เท่ากันกราบสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีเอฟซีทุกๆท่านเด้อมื้อนี้ก็มาพบมาพอกับสรงสาวลำพนคือเก่าพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ปัวอยู่ใกล้อยู่ใกลก้กะยินดีต้นหับเด้มอมืาอนี้นทางสากลมพลเองกะามาถ่ายทำวิถีชีวิตของครอบครัวของน้องเพวเนะาะเอฟซีทางน้องเพวหรือว่าเอฟซีน้องเพวกะให้มาถ่ายทำชีวิตครอ,อบครัวน้องเพวเดเนาะสากลมพลกันเลยามาตามคำเหยียกห้องตรงการของเอฟซีหลายท่านโอเคพูแม่พี่น้องตอนนี้กะสีเขาไปหาทางครอบครัวเพป็นก่อน มันนี่ก็มาหอดแล้วเนาะมาหอดเงินซานาของเ่นแล้วมาหอดก็เห็นทงไทท้ทงหน้าพี่เลยพี่น้องเย้ยสบายดีเดอ้อด,ดยสบายดีทั้งไอ้ร้อยอาไอ้ร้อยโลก,กาแต่เศร้าอะไรอย่าี้สบายดีไอ้กแก้วเด้อด้วมมันนี้คือเขากันอำล้ำแท้นนี่โลคก,กาซอยกันอีกบัวนี่บัเห็นเจ้านะ โอ้มือบ้านนี่ไทยหน้าบ่อโอ้โดยโดยลรแต่เศร้าพุ่นบ่เอ้ยอือลรกล้ามมือดูดิเอนี้ลรกล้าดมือเลยโอ้กล้ามมือโดยกล้าพ่นก็ได้ไล่เต๋อพี่น้องเอ้ยโอ้อันนี้ลรแต่มือเศร้านี่บ่กกล้าเนี่ย พากันตื่นแต่เด็กกันลูกแต่เศร้าหรืออนี่ได้กาปกกหลายเนาะเอาเลิกทำเมืองซือใครเนี่ยโดยมาองทำเมืองดีกวอืมดน้โล่ง่ายอยู่บ่บ่อ้เลยง่ายอยู่บ่สบายอยู่บ่สบายเออทั้งง่ายเพิ่นก็เป็นคนโรคเนาะทั้งเอ้ยเป็นคนหมัดใส่กระคู่บ่ราะเอ้ยรือว่าจังไรอะนะ กูไปทอบยู <sup> ่ห้องน้าปกเออทอบแมเทียมห้งน้าอ๋อเดยวดยโเดยจะน้อยยังมาหาใหม่เด้อไปหาทางเด็กน้อยก่อนโดยมาหาทางน้องติมน้องพทวก่อนพี่น้องเอ๋สบายดี sao đi nông tìm đôi, nông pheo hình nhằng gì luôn, hả hình nhằng nè, ô, đăng phai bò, nung xịt đăng ừ, hết luôn, hết rồi, đôi, ăn cha con luôn, khanh mua đôi, à, hãy hãy nung pheo năm, ăn nung pheo, ăn hãy này, đi. ดเดอยวให้เก้ยอาเมียนห้เด้อแบ่งกันกินในหลูกเด้ขอขนมปังโดยส <c oughs> องเป็นน้องคนมาเกี่ยวกันพี่น้องเ้ยอาแกให้น้องกินเ่ยสรุปแกให้น้องกินเน,เน,น,เนยเดยอือ้องแพลกินข้าวเซอาละ Ừ. Hmm? khảo sao ạ? Nông theo. À lòng cắt kín bằng lộ. <laughs> Sư nông băng mà phản phân thì nong ấy. nong theo. Chính khảo sao ạ? rồi. oh, rồi, อ,อืมอืมเผินสีดังไฟพี่น้องเอ้ยโดยเห็ดแล้วลูกเห็ดเ,เลยอืมเลยเป็นกระหูเห็ดเต่พี่น้องเอ้ยู้สวยเบียกพอแม่เนาะน้องแพลวน้องแพลวบด้ลลงไปลกกาบลูกอืม อ๋อมื่อเช้านี่ฝนตกหนาวโดยคือะมป็นฝนตกหนาวแล้วขึ้นมาก,ก่อนบ่อ่าเสียนั่นเนาะพอเนาะใส่แมนนี่ตั้งบ่อชอบใส่สตั้งนะบ่โ,โดยแมนชอบใส่ตั้งก็ได้มันจึงสบายวันกกนี้จะมาเบิง่งทางไอ้ลอยทางไอเ้แก้วเพิ่นลบกกาพี่น้องเอ้ยทางน้องแพวเพิ่นกระหนาวเพิ่นขึ้นไปก่อนแล้วเนาะ

เขาแล้วเขาเลยเมียมากับตรงเร้าได้ลอยแบบนี้น้อยแก้วเนาะโดยแมนเป็นตลอดก็ได้ได้แก้วเมื่อบ้านป้าอีกได้แบบนี้เป็นตลอดเมียหไมนเลยขั้นเมื่ออีกแบบนี้โบมาแล้วน้อยแก้วเนาะ วอยอกเด้ลอ,อยเด้อย่าถือซาได้ดเนะมนเมนเมนโอ้ยถืกตองเอ้ย <c oughs> เพื่อจะได้กินเข่าเนาะกำนาลกกะแก้วคุณคกันอวายคุณเห็ดคุณส่างแลนะ้วเนาะเอยนอยจะเอาเนาะช่วยีวสเโอ้ เป็นปลาเปนนี่สิเอาสมตูหายมึงบอกแม่โดยจักปีอ่ะบอยบอยเกลียวจักปีสมตูหายนะโอ้เจ็ดสิบปลายเลยเจ็ดสิบปลายซักไม่กันเท่ากันเอาสักไม่กันเท่ากันเอากันดูมันบ่สักไม่กันเท่าเพิ่นเช็ดยังเอ้ยว่าอไปเลยเด้๋เกี่ยวกันซักไม่กันเท่าเพิ่นเช็ดยังไดน เพราะเาว่าจะเป็ประตูพายนะมันนี่โอแปลว่าอยากได้คนมันเนาะเออว้าสซีซาอยากได้คนดูคนมันคนสวยเบียกสวยงานทำมาหากินสวยกันอืมเอ้ยก็ะบอซักไม่กันเท่าบ่เอากระยาหนีนะโดแล้วสปนะเอาอเาะยว้าโอเมนเมนเมนเอ้ยถูกต้องเลยเมนเมนจาด้เบ่เอ้ยแก้ว พอถามต่อได้บบนี้เจ้ามานี่เนี่ยเพิ่นว่าว่าเพิ่นซอยเวียงซอยงานเจ้าแบบว่าเออเลยบะนี่เจ้ามานี่เพิ่นกะผู้ซึกแบบเพิ่นกะแบบเห็ดคือเพิ่นเว่าอยู่บ่มันก็เก่าอยู่บ่เพิ่นกะเห็ดสมคําเพิ่นวาอยู่บ่โอ้แสดงว่าเพิ่นกะบริตัวซะเนาะเพิ่นกะว่าจริงเนาะต้องมันแน่อยเด้อ พราะว่าเจ้าสัญญาคืออีดซีน้ำผาเมนเมนเมนเจ้าว่าเจ้าซืุมมันเจ้าว่าคือว่าให้ให้ใช้คลิปมาเทก่อโดยให้ยิ้มเนี่ยมาเลยเนี่ยมาแล้วก็ต้องมั่นแล้วแบบนี้คือบุมมันและโบได้ได้เมียว่ะแสดงว่าเราก็เห็ดคือเราเเววเทนูกัยเนาะตามคือเราเเววอืมเลยลูกอะพอดีลบไปะเจ๋อโบเก๋ บบ่อตะกี้เพื่นก็เคยลกกาซอยเจ้าอยู่เบยอืมยัน่าบ่เคยแต่ก็คือือบรรมปันนี่ม่นบอกือเบาเมื่อยแล้วเบาปนะเออเมื่อยแล้วปลรดบันนี้เมื่อยก็ต้องสู่ได้เนาะอ้ลอยเนาะโดยเมียสีนี้ปะไอ้ลอยพี่น้องเมน นแกไปอยู่ตรงไหนเงาแล้วเออยันเทศชิ้นเมี่ยงชิ้นดมคนล่าฮ่าฮ่างาเปนลบมวนนึกได้ไหมมันสั่งนุ่มคือลบหนังตังหระมันสั่นเลยอยากจับยากเนาะให้เลยอืมเลยกระมันแข็งเลยทีเดียวดั้มสบายเลยแม่นดำสบายเบิ่งการนี่คือสีดำง่ายดำสบายมันก็คือได้กะอ่น โดยเาลบก,กมันช่ายน่นีลอยนี่เปุท่ที่เ็ลอลก่นเลยน้ำตัวมันยาบด้ย <c oughs> อืมโดยเขาเห็ดหน้าเขาเจ้านี่ก็ร้ายเต๋อบเบือบ่อโอ้โอโดย้ยเก็ดให้หัน <c oughs> เป็ดให้ คือบนที่ห้าเห็ดอยู uh, ่นี <c <c ่เด้สันเอือยได้จัะศอบจ้เก่ารวมมือนสิมหาสอมึงกุ้มกินอยู่บ่เลยแต่ละปีนะโดยแม่เลยมีขาใส่ใจน้ำบานน้ำเมืองาายแน่อนเลยมีขาสใจน้ำบาดน้ำเมือง้าฝดหายแน่นอน เอาั oh นหา้าูโดยไม่เลกอีกูไปยืมไได้แต่ละปีใช่มูใหนมูใสนะไปเห็นทั้งกุ่นนั่งหงอนงแดงน้ำเนาะสาวมึงเหมือนเียนไหขึ้นมาเลยโดยกาเข็ุกิ้เขาเลยกินได้รอกสาวนะบุบบุกเขาเห็ุไิการถื่สาวเขาหวานเ้าเลย โอ้เขาจะหวานเอายังไงสาวคันเฮาวดำเอามันต้องได้หลายกว่าหั่นเนาะโดยเอาไปสามชิปแหละคขนงามอันนี้เกือบเกือบจะบุหรีกินเลยนะลอยแบบคันเมียผมมาที่เราบอกแก้วเพื่อนว่ากับเฮาต้นจระเมื่อบ้านเนี่เพื่อนว่าอันคันเมียผมมาเพื่อนให้ชิปมื้อเพื่อนว่ากำหนดวละชิปมื้อนี่เขาน้องแดงไหม สิแลคันเมียบ่อยู่ไอ้ร้อยเอ้ยเมียมาแล้วดีใจแล้วเนาะไอ้ร้อยเนาะเอ้ยเฮาได้ยินไอ้แก้วเว้าหลังไม้เฮาฟังมื้อเจ้ามาแล้วเว้าสินะอันมื้อเรามาหั่นนะเจ้าหันอยู่เฮือนน้องแดงเว้ามื้อนั้นนะอยู่ทางใดเจ้านะ มือท sure ี่เมียลงหลดมานะเน่ไปหาเออเราวาแลนไปหาคนกาป้าเราพอจะกอดเอ้ยแล้วหรอวะเออป้าบอกรีโบ้แก้ว่าเมียนแท่แล้วหรอวะโดยกนนเมาแล้วเขาว่าจ้าเฉือขึ้นมามาแล้วมาแล้ว ก็มือซึกตอนนั้นเป็นยังไงหร่อยดีใจเฮงบอกฟองไม่ขัเที่ยงถึงมีหม้เย่าเดยเคยมาจกนี้หดเคยมานี่สันวิทย์เที่ยงบายไปเลยโอ้ยบอลยบเขาบอกว่าอืม ตอนเศ้าน <idi guidelines> <inaudible> ี่คือไปว่าคองทุกมือเนาะตอนเศ้าเนาะไอ้ร้อยเนาะเามาสิเช้ามื้อเขามาสิโดย9:00นก็ฮอดสิสิเกแล้วขี่รถ2กลัวออกออกไปเฮือน7:00นบือเลยเพิ่นมัดก้างามเนาะตั้งหม่เขาหมอกอคบ้าน โดยมัดกางอ่ะเดี๋ยววาย่ไทยนี่น้อยอ่าเนมัดกาจะน้อยได้คนวัดอันมัดสาดนะน้องกำหนึ่งบ่โอดโดยคุยบ้านเฮานี่สามกำมือเนาะอันนี้นะแก่กาสามจะสื่อเนาะอันนี้กักาเงาในเ็ดบัดใหญ่เลยพี่น้อยแม่นี้เฮ็ดมัใหญ่กได้ครับคอยโหอดู เลยนาเขาหนะโอ้ยหาบุได้เลยเออสองตัวซัมนีนีมัดหนึ่งสองพันได้บ่เอยเขาจะจ้างกันจังไดโบจ้างบ่โอ รู้กรัแวเนต่ว่ามือนี่อากาศมันกับโบแดดแห้งไาไหนเลยพอมือเศร้าเนี่กับฝนตกลินเนาะมีกาเนี่ยเอ้ยชิดดำมืดมือเลยด่มีกามันอยากน้ำกาตงลูกกาให้ได้ก่อนเลเนาะสามกําเราจะใส่สี่สี่กํา เฮ็ดเบบมัดหนึ่ะแบบไตนาหนึ yup> ่งเลยนะช่วงมัดกับไตนาหนึ่งเลยนะโอ้ทางบ้านเอื่อยเขาปดิเป็นได้นเป็นนี่เขาจะเห็ดแบบได้เอื่อยทางบ้านอ่ะเขาว่าแบบกันเนาะเห็ดมัดเล่นหอยแบบมัดละกัมมัดละกัมเหรอเบบมัดเอื่อยมัดเอแล้วเขาง้องว่าผมเป็นมัดเขาแบบกัมโอ้เอิ่อยกัมด้จักมัดแล้วคือเอื่อยทามัน โอ้ก็ได้ซ้ำกันชี้กว่าอ๋อโดยก็คือเอินเป็นกมแต่ว่าใหญ่น้อยนี่สัมกันบ่โอ้ดย้ทยอือด้อยพี่น้องฟังไทยเพิ่นบ้ได้อุ้มกาดำหน้าคือเฮ้าบ่ นี่เขาก็บูเขาบ่เคยไปนาะพี่น้องเนอเอฟซีฝั่งไทยโดยอยากหูด้ะเนาะเดือนเกียมันกะเนียนเมน่ันว่าเห็ดเป็นกรำผือนกระ่งสีแบบวาอันดึงเอาในกำมือเลยนะโดยคือของเ้ามันหมัดใหญ่เ้าต้องได้อุ่มเนาะอุ่มใส่แขนเลยเออกบะเอืยอไาฮเนย โอไอ้มือไฟตีดนะเด้กมใช้มือใค้เน่เคมนนีกสิได้อำลาพาจากทางไอยแก้วเพื่อนเลยเอ้แ <g> ก้วโดยสบายดีเด้อโดยอ่ะมาลาทางไอ้ลอยเพื่อนก่อนเนาะสิได้กลับป้าเลยแบบนี้สบายดีเด้อลอยโดยกลับป้าก่อนแบบนี้โดยสู่ๆเด้อเป็นกำลังใจให้เด้อโดยเห็ุเวกเหตุงานสวยกันสวยกันส่างสวยกัน้าเนาะไอ้แก้วเนาะ ดูยิ้มเห็นไหมเฮาแมนแมนแมด้วยโอเค,อเคพี่น้องเลยมเมริ่งกะมาถ่ายทำวิถีชีวิตของครอบครัวอ่าน้องเพล่เพิ่์นเนาะมามเมริ่้น,นงเพล่กะอ่าลงโลกกาเตะเ้าฝนตกแนวเพิ่์นนาวเพิ่์นก็เลยบ่ได้อ่าลลกกาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิง่งมเมริ่งก็เห็นแต่อันอ่าพ่อแม่เพิ่์นเนาะทางไอร้อยแล,ล้วก็เอ,อ้แก้วเพิ่์นลลกกาพี่น้องเลยเขียมสีดำหน้ามืออ,อื่น ก็แวเมื่อนีกะสีโลกกาให้มันได้หลายๆก่อนเมื่ออื่นอะไรจึงสิคอยดำเนาะโอเคพ่อแม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้สารลํำพรกะสีขอจบคลิปเพียงสำนาเด้อจังใดก็ฝาพกพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หน่อยเด้อแล้วกะเบืงเ้งโฆษณาให้จังใดเมื่อนีทางเฮากะสีขอจบคลิปเพียงสำเนาเด้อพอกันใหมในคลิปนะสำหรับคลิปนี้ก็ลแล้วขอบใจสบายดี